สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารการเคลื่อนไหวของบริษัท Master Global เรานะครับ หก เดือนที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เปิดบริษัทมาเนี่ยนะครับ เราก็มีการอัปเดตสินค้าใหม่นะครับ ตอนนี้มีสินค้าทั้งหมด สี่ ตัวแล้วนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัววิสติว่านะครับ ตัวบำรุงสายตานะครับ ตัวที่ สอง ก็จะเป็นรีจูว่าเป็นตัวเซรั่มบำรุงผิวนะครับ ตัวที่ สาม จะเป็นวิตามินรวมแล้วก็ผสมกระชายนะครับ ตัวที่ สี่ เป็นตัวที่ฮอตร้อนแรงมากครับ Master Coffee นะครับ กาแฟสุขภาพที่เรานำสารอาหารกาแฟเนี่ยนำเข้าจากประเทศสเปนเลย และที่สำคัญนะครับ เรามีสมาชิกที่สนใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับ Master Global เนี่ย รวมๆ สองพัน รหัสแล้วนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นไปเที่ยวต่างประเทศกำลังจะคลอดออกมานะครับ แต่โปรโมชั่นสิ้นปีที่กำลังทำกันอยู่นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นไปเที่ยวทะเล สาม วัน สอง คืนนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ในรอบสิ้นเดือนนี้นะครับ ใครที่สั่งสินค้านะครับ ห้า ชิ้นจะได้สินค้าแถมอีก สอง ชิ้นนะครับ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ร้อนแรงเหมือนกันในตอนนี้นะครับ สมาชิกที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับ Master Global นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนที่ขึ้นตำแหน่งรายได้นะครับ ประมาณ หนึ่งแสน บาท ตอนนี้ก็มี สอง รหัสแล้ว คนที่มีรายได้ประมาณ สี่ห้า หมื่นเนี่ย ตอนนี้ก็มีอยู่ สอง รหัสเช่นเดียวกัน คนที่มีรายได้ประมาณ สองสาม หมื่น ตอนนี้ก็เกือบ สิบ รหัสแล้วนะครับ รายได้หลักหมื่นนี่ก็หลายหลายสิบรหัสเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ตามเป้าหมายแล้วก็ตามที่เราคาดหวังแล้วก็วางแผนเอาไว้สำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ ที่มองหาโอกาสนะครับ กับธุรกิจดีๆ ธุรกิจที่มีระบบมีการตลาดที่ดีมากๆนะครับ อยากเรียนเชิญทุกๆคนเข้ามาร่วมกับนักธุรกิจ Master Global ทุกๆคนนะครับ